สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NangMarnNoii Channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ การทำนายของฝนจะเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง อย่าคิดว่าอันนี้เป็นดวงของใครโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ อยากให้ดูเพื่อเป็นแต่เพียงแนวทางในการปฏิบัติตัวนะคะ ถ้าในเรื่องไหนที่มันตรงกับที่ฝนพูดเนาะ แต่ไม่ใช่ให้ดูแล้วเอาไปเครียดนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะเปิดไพ่ฝนฝากกดติดตาม channel ไว้ให้ฝนด้วยนะคะ เวลาที่ฝนลงคลิปใหม่ๆเนี่ย ทุกคนจะได้ไม่พลาดกัน ยังไงจะทยอยทำให้ครบทุกๆราศีนะคะ วันนี้เป็นคิวของราศีเมษแล้ว มาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง ของเมื่อวานชาวมีนเขาน่าอิจฉาไปแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าชาวเมษจะ เป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ ค่อนข้างจะหนักอยู่เหมือนกันนะคะ ชาวเมษ อาจจะหนักไปในทางที่ว่าจะต้อง คิดหาทางออกว่าจะเอายังไงกับปัญหาเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทีนี้มาดูไปทีละตำแหน่งนะคะ มาดูตำแหน่งของคุณกันก่อน ชาวเมษนะคะ คุณได้ไพ่ สองใบของคุณคือไพ่8ถ้วยและไพ่7ถ้วยนะคะ คุณได้ไพ่ถ้วยทั้งคู่เลย แปลว่า ในช่วงเดือนมกราถึงกุมภานี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะ ให้น้ำหนักหรือว่าโฟกัสความรู้สึกไปกับความรักค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่าไพ่ของคุณเนี่ยมันออกมามันเป็นไพ่ความรักทั้งคู่เลย เพียงแต่ว่า มันเป็นความรักที่ ฝนต้องบอกก่อนว่าตรงนี้มันเหมือนคุณนะคะ ตัวคุณในช่วงนี้อาจจะเพิ่งจะผ่านความรู้สึก แย่ๆหรือว่าความเจ็บปวดอะไรบางอย่างมานะคะ มันทำให้คุณรู้สึกอยากจะเดินหนีออกไปจากตรงเนี้ย เป็นความรู้สึกที่แบบ ไม่อยากจะแบบ จมอยู่กับปัญหาตรงนี้แล้ว ไม่อยากจะแบบอยากจะทิ้งความรู้สึกที่มันไม่ดีไม่ดีไปอย่างเงี้ย คือตรงเนี้ยฝุ่นขอ อ่านเป็น2แบบนะคะ คือถ้าเป็นคนที่ คือมันเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนก็เป็นไปได้นะคะ หรือถ้าคนที่ยังไม่ได้เลิกกันก็อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ทะเลาะกันมาก่อน แล้วแบบทำให้คุณรู้สึก เสียใจ รู้สึกเจ็บปวด แต่บางคนก็อาจจะ เลิก กับคนรักมาก่อนหรือยังไงนะคะ มันก็เลยทำให้คุณแบบ เหมือนอยากจะทิ้งความรู้สึกตรงเนี้ยไป รู้สึกแย่ๆตรงนี้ไปเนาะ หรือว่าถ้าเป็นคนที่โสดอยู่อะค่ะ ก็น่าจะเป็นคนที่ ผ่านเรื่องราวความรักที่มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่มาเนาะ แต่ อีกใบหนึ่งมันเป็นไพ่7ถ้วยนะคะ คือตอนนี้ฝุ่นมองว่า ถึงคุณจะอยู่ในช่วงที่แบบ อาจจะรู้สึก ไม่ดีหรือว่ารู้สึกแย่กับความรักนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีคนเข้ามาหาคุณอยู่นะ คือคุณดูเป็นคนที่ มีทางเลือก มีตัวเลือกเข้ามาอยู่ตลอด แม้ว่าในตอนนี้คุณอาจจะรู้สึก เศร้าๆ รู้สึก แบบเพิ่งจะเจ็บมา เพิ่งจะอะไรมา แต่ว่าคุณก็ยังแบบ มีคนเข้ามาแบบคอยแบบ อยากจะเข้ามาดูแลอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่7ถ้วยด้วย แต่ว่าตัวคุณก็ยังไม่ได้ตัดสินใจจะเลือกอะไรนะ คือมันแค่แบบมันมีทางเลือกแต่ว่าคุณอย่างที่บอกว่าอาจจะเนื่องจากว่าคุณก็เพิ่งจะเจ็บมาด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ฝุ่นทำนายไว้แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย ก็เป็นไปได้นะว่าการที่คุณทะเลาะกับแฟนเนี่ย แล้วถ้ามันมีคนรู้หรือมีอะไรเนี่ย มันเป็นไปได้แหละที่เขาอาจจะพยายามเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้เนาะ ด้วยความว่าคุณแบบ คือคุณมันเป็นไพ่ธาตุน้ำด้วยอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะ มันก็เลยมีคนเข้ามาอยู่ตลอดตลอด นะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของคนรักหรือว่าคนที่คุณคุยอยู่ด้วยนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ ณ ตอนนี้ คือฝุ่นมองแล้วว่าความรู้สึกเขากับคุณแทบไม่ต่างกันเลย คือ อันนี้เอาอย่างนี้ก่อน ในรายที่ยังเป็นแฟนกันอยู่นะคะ เขาเองอ่ะก็เจ็บปวดเพราะคุณมาค่อนข้าง มากเหมือนกันนะคะ เพราะว่า คือตัวเขาเองอะค่ะ ก็ได้ไพ่ที่แบบ ไพ่5ถ้วยอะค่ะ มันเป็นไพ่ที่เหมือนเขายังโฟกัสกับความรู้สึกแย่ๆ ยังหลุดจากตรงนั้นออกมาไม่ได้ ฝุ่นมองว่าถ้าเป็นคนรักกันอยู่นะ คุณอาจจะมีเรื่องอะไรที่ทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้เนาะ มันเป็นความเจ็บปวดที่แบบทั้งคุณทั้งเขาก็ต่างได้รับมา คือฝุ่นบอกว่า ไม่ใช่สิ ฝุ่นจะไม่พูดว่าเขาเจ็บเพราะคุณแล้วคุณเป็นคนไม่ดี หรือคุณเจ็บเพราะเขา แล้วเขาก็เลยเป็นคนไม่ดี มันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าฝุ่นไม่ได้รู้ว่าในเรื่องลึกๆแล้วที่คุณสองคนแบบ ทะเลาะกันหรือว่ารู้สึกไม่ดีต่อกันเนี่ย มันคือเรื่องอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นฝุ่นจะไม่ไปตัดสินใจตรงนั้น แต่ว่าคุณสองคนมีปมที่เหมือนกันอย่างนึงคือ ยังโฟกัสในเรื่องที่แบบ ที่เจ็บปวดแล้วมันยังหลุดออกมาไม่ได้อะค่ะ แต่คุณอาจจะดีกว่าเขานะ เพราะว่าคุณอะ รู้สึกว่าคุณอยากจะเดินไปแล้ว แล้วคุณก็มีตัวเลือกเข้ามาด้วย แต่เขาอะ ยังโฟกัสในเรื่องที่เขาเจ็บปวดอยู่ ยังไม่สามารถก้าวเดินออกไปได้นะคะ เขาไม่ได้มองถ้วยที่มันตั้ง เขามองถ้วยที่มันล้มอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่มันแบบ มันเป็นความรู้สึกเจ็บปวดที่มันเข้ามาอย่างกระทันหันที่เขาไม่ได้ทันจะตั้งตัวรับมันนะคะ ในตอนนี้ความรู้สึกของเขาเป็นแบบนี้อยู่เนาะ คือเหมือนเขาตั้งตัวไม่ทัน กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น และเขาก็ยังแบบ ทิ้งความเจ็บปวดอันนั้นออกมาไม่ได้ แต่ถ้าเป็นในส่วนของคนที่ โสด ที่คุณก็โสดเขาก็โสดแล้วแบบเหมือน เพิ่งจะเริ่มต้นคุยหรืออะไรแต่ยังไม่ได้มีสถานะกันน่ะ ฝุ่นมองว่าตรงเนี้ยเขาอะยังไม่พร้อมนะคะ ที่จะ เดินหน้าความสัมพันธ์หรือว่าจะเปิดใจให้ใคร เขายังโฟกัส กับ อาจจะเป็นความรักเก่าๆของเขาก็ได้นะคะ ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจนะ ยังเสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาอยู่ มันอาจจะเป็นเรื่องที่มันทำให้เขาช็อก เพราะว่ามันเข้ามาแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนเลยอะไรเงี้ย เขาไม่มีโอกาสที่จะเตรียมตัวตั้งรับเนาะ มันก็เลยทำให้เขาแบบ ช็อตไป ทีนี้ในส่วนของความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ณ ตอนนี้มันยังเป็นอะไรที่มันมีความไม่เสมอภาคอยู่ นะคะ มันเป็นเรื่องของความรักที่มัน ยังขาดขาดเกินเกินละกันใช้คำเนี้ย เพราะว่ามันเป็นไพ่5เหรียญนะคะ ไพ่5เหรียญมันเป็นไพ่ของแบบ มันเหมือน ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งที่ทุ่มเทอ่ะ อีกคนนึงเขาก็จะยังไม่ได้สนใจเท่าไหร่ ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายที่แบบ ถูกได้รับการทุ่มเทมา อาจจะจาก ถ้วยใบต่างๆนี้ก็ได้ ก็คือ มันก็บอกว่าเราก็ยังไม่ได้สนใจ กับคนที่เขามาทุ่มเทให้เราเท่าไหร่นะคะ ความสัมพันธ์มันดูเป็นอย่างนั้น ถ้า เหมือนถ้าคุณเป็นฝ่ายทุ่มเทเขาก็ไม่สนใจหรือว่าถ้าเขาเป็นฝ่ายทุ่มเทคุณก็ไม่ได้สนใจประมาณเนี้ยค่ะมันเป็นความรักที่มันยังขาดขาดเกินเกินอยู่แล้วมันก็ด้วยความว่ามันเป็นไพ่เหรียญทั้งคู่เลยอะมันเลยอาจจะมีความที่เอาจริงๆแล้วอะคุณสองคนอะ มันมีความมั่นคงแล้วนะไม่ว่าจะในเรื่องของ ฐานะ สถานะหน้าที่การงานอะไรคือคุณดูมั่นคงแล้วแต่ว่ามันเหมือน คุณอาจจะรู้สึก ว่าแบบ มันยังไม่ใช่อ่ะค่ะมันก็เลยทำให้ มันไม่ได้คืบหน้าไม่ได้มีการคอมมิตเมนต์อะไรที่มันมากไปกว่านี้ทั้งๆที่จริงๆอ่ะ มันพร้อมแล้วถามว่ามันพร้อมอ่ะมันพร้อมได้ถึงขั้นว่า ถ้าจากสถานะนะจะแต่งงานก็ได้อ่ะคือสถานะของตัวคุณนะสถานภาพอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ มันอาจจะอยู่ในวัยที่พร้อมที่จะแบบวางแผนครอบครัวแล้วอะแต่มันเนื่องด้วยว่าความรักมันยังไม่นิ่งอะค่ะความรักมันยังแบบ เขาก็มีแผลคุณก็มีแผลอะแล้วมันเหมือนมันยังมีความไม่แน่ใจ ซึ่งกันและกันอยู่อะ มันก็เลยคือต่างคนต่างว่ายังไม่ได้อยากที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมันก็เลยไม่สามารถที่จะแบบ มาแชร์ความรู้สึกกันได้เต็มที่มันก็เลยเป็นเรื่องของความแบบขาดขาดเกินเกินอยู่อย่างเงี้ย เขาทำคุณไม่สนคุณทำเขาไม่สนอะไรแบบเนี้ย มันก็เลย เป็นความสัมพันธ์ที่ออกจะน่าเบื่อไปสักนิดนึง นะคะในตอนเนี้ย คือถ้าใครที่ความสัมพันธ์ดีอยู่เนี่ยฝุ่นต้องขอโทษด้วยนะคะดวงเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณเนาะ ตอนที่ฝุ่นเปิดไพ่ออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณแต่อาจจะเป็นเรื่องของคนในลัคนาราศีมีนอีกหลายๆคนที่เขากำลังเจออยู่เนาะ โอเคตรงนี้เราไม่ดราม่านะเพราะฝุ่นบอกแล้วว่าฝุ่นดูแบบโดยรวมนะคะไม่ได้ดูจำเพาะเจาะจงไปที่ดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ โอเคทีนี้ ปัญหาในความสัมพันธ์เนี้ย ข้อแรกเลยนะคะต่างคน ต่างเป็นคนที่ดื้อดึงแล้ว ชอบเอาชนะพยายามจะเอาชนะกัน มันเหมือน ถ้าใจพูดก็คือไม่มีใครยอมใครในความสัมพันธ์นะคะคือ คุณก็อาจจะแบบว่าฉันต่างหากที่แบบถูกส่วนเขาก็รู้สึกว่าเขาถูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ยอมกันมันก็เลยมีความแบบ ดื้อดึงอ่ะคือจะเอาชนะกันให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมเนาะ ถ้าจริงๆแล้วรักกันอ่ะมันตรงเนี้ยก็อยากให้ลดลงหน่อยคือบางทีอ่ะ คนเคยได้ยินใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าบางครั้งคนที่ขอโทษก่อนอ่ะ คือคนที่ชนะนะ ไม่ได้ชนะใครชนะตัวเองที่แบบ เรารักษาความสัมพันธ์อันเนี้ยไว้ได้ เพราะว่าเรารู้จักที่จะเอ่ยคำว่าขอโทษหรือว่ารู้จักที่จะแบบ ไม่เอาแต่ใจตัวเองจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ในตอนเนี้ยคุณทั้งคู่ก็ยังดูแบบ ยังดูเอาแต่ใจอยู่อะค่ะยังดูแบบ รู้สึกว่าอยากจะเป็นคนที่ถูกอะไรอย่างเงี้ยมันซึ่งตรงเนี้ยฝนไปบอกอะไรไม่ได้เพราะว่าฝนไม่รู้ว่า เรื่องที่มันทำให้คุณสองคนแบบผิดใจกันมาเนี่ยมันคืออะไรเนาะ แล้วอีกปัญหาหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแนวโน้มที่มันจะเป็นไปได้คือมันเป็นเด็กถือเหรียญเนี่ยฝนมองว่าอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะซึ่ง มีแนวโน้มว่าน่าจะเป็นตัวคุณเนาะคุณชาวลัคนาราศีเมษคุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆที่จะได้รับความรัก เพิ่มเข้ามานะคะนอกจากคนที่คุณคุยอยู่ทุกวันนี้นะ คือ มันเป็นโอกาสนะคะแต่ฝนไม่ได้บอกว่าคุณจะไปรับโอกาสนั้นไหมแต่ว่ามันมีโอกาสนั้นเข้ามาแล้วอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันยิ่งมีปัญหาเข้าไปใหญ่เนาะจากไม่ว่าสถานะจะเป็นคนคุยหรือว่าเป็นคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วคือถ้าเป็นคนที่มีแฟนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วอะแล้วมันมีคนอื่นเข้ามายังไงมันก็ไม่โอเคเนาะไม่ว่าจะทะเลาะกันอยู่หรืออะไรยังไงมันก็ไม่ควรมีคนอื่นในสถานะของคำว่าแฟนเนาะมันควรจะมีแค่คนสองคนเท่านั้นแต่พอมันมีคนอื่นมาเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะมีเป็นปัญหาตามมาได้แต่ในรายของคนที่ยังไม่ได้เป็นแฟน ก็คือเขาก็อาจจะมีตัวเลือกใหม่ๆหรือตัวคุณก็อาจจะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาเนาะให้พิจารณา ในช่วงเดือนมกราคมกุมภานี้นะคะ ทีนี้แนวทางในการแก้ไขปัญหาเนี่ยคุณได้ไพ่6เหรียญกับไพ่ The Hermit นะคะฝุ่นมองว่า ถ้าคุณชาวลัคนาราศีเมษถ้าสุดท้ายแล้วคุณถามตัวเองแล้ว คุณยังอยากที่จะลองไปต่อกับคนเนี้ย สิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณจะต้องแบ่งปันความรักความรู้สึกดีๆของคุณน่ะให้กับเขาไปโดยที่คุณไม่ต้องหวังอะไรตอบแทนอย่างที่ฝุ่นบอกนะว่าตอนเนี้ย ความรักของคุณกับเขามันดูขาดขาดเกินเกินอยู่อะค่ะ คุณอาจจะต้อง เสียสละมากกว่านี้ทุ่มเทมากกว่านี้คือทุ่มเทในลักษณะของว่าไม่ได้หวังว่า เขาจะมาดีกับคุณหรือจะมารักคุณมากขึ้นแต่ให้ทำเพราะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรักเขา ก็ให้คุณทำนะคะ ให้คุณให้ไปโดยที่คุณไม่ต้องคิดไม่ต้องคาดหวังกับมันว่า มันจะกลับมามันจะต้องดีหรือว่ามันจะต้องแบบ เราจะต้องชนะใจนะคะ แล้วก็ให้คุณถ้านะคะถ้าเขาเนี่ย สรุปแล้วไม่ว่าคุณให้แล้วอะไรแล้วเขาก็ยัง เป็นห้าถ้วยอยู่เหมือนเดิม ยังโฟกัสแต่เรื่องที่เจ็บปวดเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็ไม่เดินหน้ายังให้อภัยคุณไม่ได้หรือยังให้อภัยตัวเองไม่ได้ที่ทำให้คุณเจ็บปวด คุณก็อาจจะต้องยอมนะคะที่จะห่างกันสักพัก ก็คือใบนี้ The Hermit คุณอาจจะต้องยอมเว้นระยะ ให้เขาได้มีพื้นที่และให้เขาได้มีเวลาคิดนะคะว่าเขาจะยังไงกับความสัมพันธ์เนี้ยคือเขายังอยากจะเดินไปต่อกับคุณไหมยังไหวไหมที่จะสู้ไปด้วยกันที่จะเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันนะคะคุณต้องให้โอกาสเขาตรงนี้ว่าให้เขาได้มีเวลาไปคิดและทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่า มันคุ้มที่จะเสี่ยงไหมกับ ความรักระหว่างคุณกับเขาเนาะ อ่ะอันเนี้ยก็คือแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้เนาะ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสรุปกันนะคะว่า ในช่วงเดือน มกราคมกุมภาเนี่ยคุณจะ มีความรักเป็นประมาณไหนเนาะ ฝุ่นมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณน่ะ คิดมากคิดเยอะนะคะเพราะว่ามันมีไพ่9ดาบขึ้นมาเนาะ
สวัสดีครับ
เนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณต้อง
พี่น้อง
ระแวงก็ได้ หรือว่าแบบ
กำนันอยู่ในซอย 9นะครับซอย
เครียด กับความรักความสัมพันธ์ในช่วงเนี้ยค่อนข้างมากมันอาจจะ
9 ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเจ้าที่อาสาช่วยดับเพลิง 19 นะครับกำลังจะมา
ด้วยความว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมันเลยทำให้คุณน่ะ อยากจะเดินหนีอยากจะทิ้งปัญหาตรงนี้ไปสักทีเพราะว่า
รถ เครื่องดับเพื่อรถดับเพลิง 19 ในซอย
มันเหมือนกับว่าพอคุณคิดที่ไรอ่ะคุณก็มีแต่ความเจ็บปวดมีแต่ความเครียด
ครับ ขอโทษทุกท่านที่เลยเวลาไปหน่อยขอโทษนะครับ
รอคุณอยู่นะคะ
เพื่อได้นะครับถือว่า
ซึ่ง ตรงเนี้ยแต่ว่าคุณไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าฝุ่นมองว่า
ใจจริงนะครับไม่โกรธนะครับ ก่อน
พอสุดท้ายแล้วอ่ะถึงคุณจะต้องคิดมากต้องวิตกกังวล
นะครับ ขอความร่วมมือจากทุกท่านนะครับ
ต้องแบบคือบางทีอาจจะเครียดถึงขั้นนอนไม่หลับก็ได้นะกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย
ขอบคุณนะครับพี่น้องที่อยู่ซอย 9 ขอความร่วมมือครับขอบคุณมากครับ
มันแต่สุดท้ายอะค่ะถึงคุณจะเครียดขนาดไหนเครียดในระดับไหนอะคุณก็จะตัดสินใจได้นะ คือใช้เหตุและผลตัดสินใจมันได้ว่า คุณจะเอายังไงกับมันเพราะว่ามันมีไพ่ ราชาดาบออกมา คุณจะมีการเหมือนอาจจะคิดด้วยเหตุด้วยผลแล้วเรารู้ว่าจะเอายังไงถ้านะคะถ้าคุณตอบตัวเองว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ยังรักเขาอยู่ดีคุณก็จะตัดสินใจเดินต่อและพยายามแก้ไขมันแต่ถ้าคุณรู้สึกว่า มันไม่ใช่อ่ะค่ะคุณพยายามยังไงคุณก็ยังต้องเหนื่อยต้องเจ็บแล้วก็ไม่ได้อะไรที่มันดีกว่านี้กลับมาแล้วอะหรือว่าคุณอยู่ตรงนี้ต่อให้เขาจะกลับมาดีกับคุณคุณก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเนี่ยถ้ามันเป็นแบบเนี้ยคุณก็จะตอบและก็บอกตัวเองเลยว่าเราจะเดินออกมาดีกว่าเนาะแล้วสุดท้ายจริงๆนะคะ มันก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่นะคะเพราะว่ามันยังมีความหวังบางอย่างในความสัมพันธ์เนี้ยอยู่ ในอนาคตนะคะ คือฝุ่นมองว่าความหวังตรงเนี้ย มันอาจจะเป็นเรื่องของว่า คุณทั้งคู่อาจจะพบหนทางที่จะมา แก้ไขปัญหาหรือเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นปมในใจของคุณทั้งคู่ได้จนกลับมามีความรักความสัมพันธ์ที่มันดี อะไรอย่างนี้เนาะกับอีกทางหนึ่งก็คือ เป็นไปได้ว่าถ้าสุดท้ายแล้วคุณตัดสินใจที่จะเดินออกไปอะค่ะ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์เนี้ย นะมันก็เป็นไปได้ว่า มันจะมีความรักดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะมีเรื่องดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้านะเป็นไปได้ทั้งสองกรณีฝุ่นไม่ได้บอกว่าคุณจะเลิกกันนะ ฝุ่นแค่บอกว่ามันจะอยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจได้ว่าคุณจะเอายังไงเนาะจะเดินต่อหรือว่าจะ หยุดก่อนแล้วก็ ต่างคนต่างเป็นอิสระปลดปล่อยซึ่งกันและกันถ้ามันอยู่ด้วยกันแล้วมันมีแต่ความเศร้าความเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ไม่ควรที่จะรั้งคุณก็ยังมีโอกาสดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะเพราะว่ามันมีแสงสว่างมีความหวังอยู่ในหนทางข้างหน้าจากนี้ที่คุณจะเดินเนาะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายนะคะมันเป็นไพ่ Oracle Card คำแนะนำจากนางฟ้าก็คือนางฟ้าบอกคุณว่า forgiving and learning ให้ความสัมพันธ์ให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันเป็นบทเรียนให้คุณเนาะว่า คุณให้คุณเรียนรู้มันนะคะว่าต่อไปถ้าคุณเจอปัญหาแบบเนี้ยคุณจะต้องแก้ไขมันยังไงหรือว่าคุณจะต้องทำยังไงให้คุณผ่านพ้นปัญหาตรงเนี้ยไปได้แล้วก็ให้มันเป็นประสบการณ์ความรักดีๆให้คุณเนาะ เป็นเขาเรียกว่าเหมือน เป็นภูมิต้านทานภูมิอะไรให้คุณอย่างเงี้ยในเวลาที่คุณประสบปัญหาอย่างเงี้ยคุณจะได้ ตัดสินใจที่จะแก้ไขมันได้ถูกต้องอะไรอย่างนี้เนาะ เรียนรู้มันแล้วก็ให้มันเป็นประสบการณ์ ความรักอีกหนึ่งรูปแบบให้คุณได้พิจารณาและได้พบเจอเนาะ ยังไงฝุ่นเป็นกำลังใจให้นะคะคุณชาวลัคนาราศีเมษขอให้คุณ ค้นพบหนทางที่จะทำให้คุณมีความสุข มากขึ้นนะคะจะทำให้คุณไม่ต้องเครียดไม่ต้องเป็นก้าวดาบ นะคะแล้วก็ขอให้ ทุกเรื่องต่างๆปัญหาในชีวิตของคุณมันคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็แล้วเดี๋ยว ในช่วงเดือนต่อๆไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะดีขึ้นยังไงความหวังตรงเนี้ยมันจะ แสดงผลให้คุณเห็นเมื่อไหร่เนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูต่อกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ฝนคงต้องขอตัวแล้วก็ขอจบคลิปแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมรับฟังนะคะยังไงฝากติดตามกดไลค์คอมเมนต์กันมาด้วยเนาะ ว่าตรงไม่ตรงอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Hey, I give a yeah. I put on for my city.